เด็กใกล้จบแล้ว
กดไลค์กด subscribe นะครับ
<laughs> รู้เรื่องรู้เรื่อง อันนี้ด้วยนะไอ้อ้วนไอ้อ้วนนี่น้ำหนัก 80 โลนั่นนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
<laughs> อ้วนอยู่ปอไหนอ้วน
อยู่ปอเต็มกระดอย
ฮะ ไอ้อ้วนอยู่ตอนไหน
อย่าได้อย่าได้คนดัง
ฮะ
อย่าได้คนดัง
เนี่ย คนดัง
ก็บอกว่าอย่าได้คนดังเดี๋ยวโหโอ้คนดังผมยังตบได้เลย บอกว่าอย่าได้
ไอ้ยา
อย่าได้
เด็กมันเล่นกันดูดิ
กดกระดิ่งกด subscribe ป.5ลุง
อ่ะ ไอ้มานี่มาแช่มานี่
7ป.7
มานี่
ถ่ายหนู
ไหน
กดกระดิ่งกด subscribe
เออหนูอายเหรอ
ก็เอ็มดังสุดในนี้
หันหน้ามา
กดไลค์กดแชร์กดเฟซกดไลน์
รู้เรื่องรู้เรื่อง
กดไลค์
โอ้ยสุดๆเลย
อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยผมหล่อ จะอ้วก
ฮะ อยู่ปไหนเราชัชวาล
ป .1 ป.1 ขออยู่ปอเต็มกระดอย
เอาพูดดีๆนี่อย่าเกเร
ป .5 ครับ
ป.5ทำไมวะเนี่ยตัวเลยป.5จริงเหรอ
จริงครับ
ไอ้มันตัวเล็กจังวะ
เอาแค่มันแค่
แค่เล็กแค่ โอ้โหดอนร้อนถลอกปอกปอกอะไรเนี่ยนี่มันต้นอะไรเนี่ย
อย่าได้ ฮะ
โดนอะไรอ่ะเอากลมเหรอ
โดนคนต่อยครับ
โอ้ยเองอย่าดื้อดิ เอาละสาม